ครับวันนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือ oppo นะครับ ตัวนี้เป็น oppo F1s นะครับ ตัวนี้ใส่ซิม 3G นะ บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เป็นซิม 3G นะ ปกติตอนนี้มันใส่ซิม 4G ใช่ไหม พอใส่เข้าไปแล้วปรากฏว่าเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ในปัจจุบันคลื่นส่วนใหญ่จะเป็น 4G เนาะ ทีนี้ 3G เนี่ยคลื่นมันจะอ่อนหรือมันจะอาจจะรับสัญญาณไม่ค่อยได้เลย แต่ว่าคลื่นนี่ขึ้นนะ คลื่นก็คือคลื่นในการโทรขึ้นครับ แต่ว่าเล่นเน็ตจะไม่เชื่อมต่อให้เลย วิธีการแก้ปัญหาทำยังไง ตัวนี้ผมจะแนะนำการแก้นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะ ไปที่ซิมนะครับ เสร็จแล้วเรากดเข้าไปที่ซิมตัวเนี้ย ข้อมูลซิมนะครับ ให้ท่านกดเข้าไปตรงนี้นะ ไปที่คำว่า APN นะครับ เราจะไปทำการรีเซ็ต APN ดูนะครับ ว่าตัว APN ตัวเนี้ยมันอาจจะเกิดความเสียหายไหมนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ จากนั้นผมจะทำการลบทิ้งนะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตใหม่นะครับ ลบ APN ตัวเก่าทิ้งเลย โอเค หลังจากลบแล้วกดย้อนกลับสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปใหม่ทีนี้ เข้าไปที่ APN อีกรอบหนึ่งนะครับ มือถือรุ่นนี้มันมีรีเซ็ตนะครับ กดรีเซ็ตตรงนี้เลยนะครับ กดรีเซ็ต พอกดรีเซ็ตปุ๊บนะครับ ตัว APN จะขึ้นมาให้ใหม่นะครับ ซึ่งมันเป็นการตั้งค่าอัตโนมัติอะนะครับ มันขึ้นมาใหม่ หลังจากเราทำการรีเซ็ต APN ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยลองทำการเชื่อมต่อครับ เนี่ย ตอนนี้คลื่นก็โชว์ขึ้นมาให้เห็นว่าตอนนี้เป็น 3G นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเข้าเช็คอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ตัวนี้มันเป็นข้อมูลเก่านะ มันฝังอยู่ในตัวเครื่องนะครับ มันเป็นไฟล์แชทมัน ทีนี้เราจะทำการลองเช็คดูว่ามันทำการเข้าเช็ค speed ได้ไหม ถ้ากดแล้วไม่วิ่งแสดงว่าเน็ตยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นซิมที่เจ้าของเครื่องบอกว่าใช้เล่นเน็ตอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เติมเงินเข้าไปก็คือมันเป็นโปรรายเดือน โปรรายเดือนหมายความว่าซื้อซิมที่เป็นซิมลักษณะเติมเงิน200หรือ300 บาท แล้วใช้1เดือนความเร็ว2เมกไม่ลด speed นะ ตัวนี้ที่เขาว่านะครับ ทีนี้ถ้าเราแก้ปกติไม่ได้ลองเปิดโรมมิ่งครับ ถ้าเป็น 4G เนี่ยมันจะใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น 3G เนาะ ลองเปิดโรมมิ่ง โรมมิ่งก็คือการดึงเครือข่ายที่เป็นลักษณะเครือข่ายใกล้ๆนะครับ มาใช้งาน ตัวนี้มันเป็น 3G มันจะดึงเครือข่าย 4G มาใช้ พอดึงเครือข่าย 4G มาใช้เป็นไงทีนี้ เดี๋ยวลองดูครับ แต่ว่าถ้าในมือถือมันมีเงินเนี่ยมันจะกินเงินนะ การเปิดโรมมิ่งแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะทำการเปิดปิดโหมดเครื่องบิน1ครั้งนะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตซิมก่อนนะครับ เพื่อให้ซิมมันปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ตอนนี้สักครู่นะครับ ตอนนี้เปิดเน็ตเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูครับว่าเครือข่ายขึ้นมาแล้วเราจะใช้งานได้ไหม ตอนนี้ขึ้น To Move Head นะครับ เดี๋ยวลองดูครับทีนี้ เขาเด้งเข้าหน้านี้เองลองให้มันทำการ test speed ครับ ผมจะ test โดยการเข้าเว็บ fast.com เลยนะครับ มันเป็นเว็บที่ทำการทดสอบผ่านเว็บนะ ไม่ต้องลงแอปให้เสียเวลานะครับ นี่ พิมพ์เข้า fast.com กดเข้าไปเนี่ยครับ นี่เห็นไหมตอนนี้เน็ตวิ่งเรียบร้อย นะครับ ท่านไหนที่เจอปัญหานะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางเนาะสำหรับท่านไหนที่มือถือเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ เข้าไปแล้วเน็ตไม่วิ่งนะ เป็นการแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับอาการของเครื่องนี้เนาะนะครับ ที่ผมเจอ นะครับ รู้สึกว่าจะหลายหลายคนนะที่เจออาการนี้ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ